ครับสวัสดีครับเอฟ
ยาสอนคือยังวะว่า
ซี ทุก ท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
ผู้สมบ่ ผู้สมยาสอน
ช่อง
เอาว่า
ทองใสพารวยนะครับ เอาสำหรับเช้านี้กะ มาเบิ่งกันนะครับ พระนักพัฒนานะครับ หลวงปู่คำตานะครับ ที่วัดป่า โน่นจำปากำลังผสมปูน เพื่อจะเทเทเฮ็ดหยังก่อนนี่ครับหลวงปู่
เทสารอัน
กูยา
ยาสอนผู้สมบ่
ผู้สม
ผู้สมยาสอน
เท ทำศาลให้ปู่โสม
สามสั้นราคาสามสั้นมาโลดราคาสามสั้นบุญ
ปู่สมย่าสอนนะครับ นี่แหละครับ ซึ่งเมื่อนี้ก็ จะได้เทแล้วนะครับเนาะ จะได้เท
มาสู่กันเล่าหนิว่า
เสานะครับ เสาสีต้นนะครับ นี่แหละครับ กำลังวางรากฐาน จะ
โอ้ตักมาใส่โลด
ขึ้นเสาวันนี้นะครับ
โอ้ได้ได้หักดิบเลยเฮา
ที่วัดป่าโนนจำปานะครับ
มาโลด นักสู้ตัวนี้มาโลด
เอาเอาแล้วครับโอ้คือโพดแท้บัดนี่ครับ
ถ้าแข่งพาพร้อมนะเขียวมื้อนี้
พระนักพัฒนานะครับหลวงปู่คำตานะครับ
ถ้าแข่งพร้อม
เออไม่เอากันดิ
เออมา ไปที่เมียก่อนกันดิ
<laughs>
เดี๋ยวที่เหลือ
ปู่คนว่าปู่อยากเฮ็ดอยากสร้างว่าซั่นอยากเฮ็ดเองผสมเองเลยนะครับ
โอ้ยให้จากสั่งมาเด้อเอา
เฮ็ดเองผสมเอง
โอนมาจากบัญชีบัตรมาโลด ใครอยากสั่ง
คนละมือคนละมือ
เออคนละบาทสองบาท
ครับ
เฮ้ยนั่น เรียบร้อยเฮา
กำลังร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
อยู่กับหลวงปู่ไพ่พระสางศาสนาลูกเอ้ยมามามา
ทั้ง ทั้งด้านนั้นอาจารย์น้อย คือยางเสือนอยู่เนาะนี่เนาะ
โอ้ยอาจารย์ยังเขาสากตะกล้องเนาะ
<laughs> ยางยางสากกล้องก็คือ
นี่คนเห็นเขาเว้าดิปู่
นั่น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 
เว้าได้เฮ็ดได้พร้อมดิ เว้าเฮ็ดได้พร้อม
มาครับมาคนละข้างกับหลวงปู่ว่าซั่น ผู้ใดสิแข็งแรงผู้ใดสิทนทานก็กัน
โอ้ยตายว่า
ใส่หินก่อนเฮ็ดยากแล้วครับ
โอ้พญาตาบอกกันตัวสมที่หน่อยตัว
หนึ่งบ่ยากแต่ว่าจะเฮ็ดแล้ว
คนฉลาดของคนน่ะนะ
อย่าเฮ็ดแล้ว
นี่เฮ็ดหน่อยนี่เอาตากออก
กันเฮ็ดแล้วนี่แขน
ให้แขนแขน
เฮ็ดแล้วนี่แกบกระมองเลยเฮ็ดแล้ว
ให้แขนแขนไว้
เฮ็ดติดแขนเลย
เอาตากก็ที่หน่อยตัวนี่พดน้ำสร้าง
คนทีละเครื่องทีละเครื่อง
คนที่หน่อย
ตัดเลย
เอาจานน้อยลุยไปนี่ เอาบุญ
โอ้นั่นเฮ้ยเฮ้ย
บ่ได้เฮ็ดให้ดอกเอาเล่นๆหลุมเสาเขาบ่เทแข็งมานั่นพอแล้วพอแล้ว
ทีละเครื่องทีละเครื่องทีละเครื่อง
เอาสร้างเจตักใส่หลุม
อย่าไปซับครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้แข็งแรงแต่จะน้อยก็ได้แล้ว
นี่
พอแล้วตักเลยตักมาใส่เลยพอแล้วพอแล้ว
เล่าคนเลยครับ
พอแล้วพอแล้วโอ้ย
บ่แข็งแรงกับแป๊บเป็นลมละ
เดี๋ยวเทลงจากหน่อยก่อน
ใจห้อน
นั่นแล้ว
มาไหนบ้าง
ปูอยากแล้ว
เดี๋ยวแล้วปูอยากแล้วปูอยากสั่ง
โอ้
โอ้ยไปได้ขุดหลุมมา
นั่นละพอดีตัวไม่ได้ห้องลูกปูนยาก
ทำให้ห้องมันขุดยากนั่น
บ่ได้ห้องข้างล่าง เทเลย
นั่นบุ้ยว่าเอาเท่หน่อยต้องใส่สิว่าพ่อ
เอาจวกมาซอยกัน
เอาดิที่หลุมมันสิว่าพ่อใจเย็น
ตักมาซอยกันบ่เต็มกับบ่เป็นหยัง ใกล้เคียงเดี๋ยว
นั่นแหละไปขุดหลายนั่นแหละบอกให้ขุดกว้างเห็นบ่บัดนี้
ปรับอันนั้น
เดี๋ยวควบปูไปบัดนี้
ตา ตาว่าให้ได้สี่หลุมพอดีเด้อ
เอาเอาบกจงใหญ่อย่าน้อย
นะครับ
จงใหญ่ซอยเราเอาเอาเอาเขียนแจนเขียนแจน
อันนี้นะ
ครับ จับแห้งเด้อกับพระลูกซ้อน
เนี่ยสามเพียงมานั่นเนี่ยเสียเฮ็ดมานั่น
เยอะไหมวะนี่
บอกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วมาหลุมกับเปแล้ว
ขวดก็ได้คู่ตักได้
ยันใส่มาเคลียร์หลุมถาเราพี่
เอ๊ะ
ยันใส่มาเคลียร์เราพี่เคลียร์หลุมแต่ตีตีตีลง เออ เอออันตะไคร้เขาหลุมใช่ปะ
พอแล้วทำนี่ก็ได้ มันบ่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วทำนี่
เดี๋ยวเส้นใส่ตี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 เส้นตีเส้นทาง ตีเส้นตัวเส้นรับวัดวงตัว รู้วัดถึงได้ระดับดิโอ้ไม่ต้องวัดเขาก็ขั้นแล้ว
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะจัดการให้
เอาเรายับสามเราดิ
ครับ
พอแล้วนั่น
ผมจะ เทระดับขึ้นขึ้นนี่
จ้า
เอาอันพ่อกันสี่หลุมนี่ผมได้ตัวได้ก็
พอ ดังพอแล้วท่านอาจารย์ใส่สั้นพอแล้ว
ระดับประมาณเดียวกันนี่แหละเพราะว่าพื้นมันได้แล้วดิ
โอ้ได้กันหรอปะ
พื้นได้แล้วดิ
พื้นได้แล้วมาพื้นนี่
ครับ
ใช่
พื้นเป๊ะแล้ว
ใกล้เคียงกันนี่บ่
แอน
รูปรูปเป็นรูปไพ่ละ
เดี๋ยวบัดก็เอาอิฐแดงห้องๆขึ้นมาก็ได้
ไปใช้
ที่ตรงหมดฟาง เข้าไปก้อนตรงมาเกียบก้อน
ที่หลังก็ได้ครับ
เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เสียไปรถเสียไปกลางกันละ กลางหลุมเลย
เจ้าก็จะเบียดเอาจี
เดี๋ยวเอา
ครับ เดี๋ยวรถเสียนกลางหลุมรถ เดี๋ยวผมหาเรียน
ต้องเสียบง่ายดอกเพราะมันเสาหน่อยนึงผู้ดู
อืม
โอเคเนี่ยเนาะป้าปู
แน่นอนแน่นอน
เอามาตรฐานเนาะ
อ๋อบัญชีวัดคือคือบ่ลงในบัญชีวัดให้เนี่ย บ่มีบัญชีเขาที่ฝากมาอย่างนี้ได้ฝากให้แต่พอพอต้องแสนแล้ว
หมด
แล้วเลย
แน่นอนปะ
แน่นอนแน่นอน
นี่
อืม
ก็สั่งอันเล็กขาวมากตัดมาเท่ากับเสียมผิดเตะหักเขาโอ้อยู่เลยบ่มีจริง
ล็อกบนซะละที
โอ้ยพูดอะ
ล็อก
วางแผนนี่
นี่สิกำลัง
ล็อก
บัดนี้มีค่าแรงมาอีกก็สองรอบเททับอีกโอ
กอดข้อ้
ย
ล็อกข้อตีเขาเลย
โอ้ยมาตรฐานกูมาตรฐานเฮ็ดให้น่ะ
ของแท้ได้
นี่นั่นแหละเอาดูแท้ดิ เฮ็ดอย่างมาตรฐานห้อยคนใดมาเห็นนี่ห้อย ผู้ค้าเคยมาเห็นน่ะ ให้เขาว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดให้อย่างดีรถสมราคา
เป็นตัวอย่างเขาเด้
เอาไม่อยากต้องใส่เนาะ
ครับเพื่อเพื่อแข็งแรงทนทานตัวโดน
เอาปานนี้ละ โอ้กับเสื้อสู่เสื้อลูกเสื้อหลานน่ะเนาะเขาเฮ็ดก็ได้
สร้างที่เดียวแล้วเลย
หาเจ้าของได้มานั่งสวดมนต์ทั้งนี้เด้ในศาลปู่เด้หาอยากมานอนนั่นเด้
แม่น นอนเล่นนอนหยังไปเลยที่
แม่น
ได้เลยแล้วมีประตูเหรอ
อืม
สอดแจ้งจัดปัน
เอาไอ้นั่นไฟไว้ที่ฝาเขา
ก็ว่าไปผมลงไปในคลิปอยู่แล้ว
โอ้ยลองคิดบ่เรียนซื่อๆให้มาดูดวงมันให้มาเรียนดูมาพุ่นให้นาคราชพุ่นนี่
แม่น
เมื่อเพิ่นให้เรื่องบ่จักแล้ว
ไล่สดอยู่ที่เตีย
เออ
โอ้ยอะไร
โอ้เขียนเลยซื้อ
อันไหนอันนี้บ่เป็นอะไรตัดออกเลยเด้อ
ตัดนี่เด้อขน่อยบ่เสียหรือมวนเห็นหัวขวนตลก
ตัดไปนะ
พอแล้ว พอละ พอแล้วกลางพอได้ไหม โอ้ยปูนี่กระเมียปูเดี๋ยววัดนี้ถามนี่ครับถาม
นี่นี่
มาใส่กัน
บ่แม่นนี่
นี่
เดี๋ยวปูถึงว่าปูถึงเอาใส่กลางลงปู
นั่นน่ะ
เอาเข้ากันผมชื่อไงเว้ย
ละใส่ซื้อนี้แล้วครับ
ปูไปจัด เอาไว้เอาไปกลางๆมาละ นั่นปูให้เอามาสวนมาพี่
เดี๋ยวคนจัดฉากจะได้จัดฉากกอที่บ่น
เอากลางๆปูอาจารย์ใส่มาสิบเมตรสามเมตรปูตรงๆตัวนี้ตรง
พ่อก่อนพ่อก่อนคนคน
เอา
เอากลาง
กลางแล้วนี่
เอาสายไม่ไปกันว่าไว้ริมนอกเออเอาสายไม่ไปกลาง
ริมนอกริมในนี่
เอาไว้กลางๆถึงแล้วถึงแล้ว
เอาเอา
เอาสายไม่ไปกลางเอาเอาสายเสียบ
ที่ใกล้เคียงแถวๆกันนั่นละ
แล้วได้มันเล็กมันน้อยนึงเล็กสายไม่น้อยนึง เดี๋ยวเอาไว้เอาเอาไว้กลางสามเนี่ยเออเออนั่นละ
วัดจุปันนี่
โอ้ยมาตรฐานคาอีพอแบบนี้นั่ง
วัดวัดจุปันนี่คันบ่ถือจักสิวางไหนล่ะ
พอแล้วอุ้ย
โอ้ย ผู้น้อยนะเฮ็ดแล้วโพด
มันหลายไปอย่าไปใส่น้ำครับมันบอกว่าเอาหินมาใส่กาพ่อน่ะ
เที่ง่ายโพด โอ้มาโทษเนาะตี
อ่านละ เดี๋ยวมาใส่อีก
ครับเดี๋ยวผมไปเอาหินอีก
เดี๋ยวจะพา เดี๋ยวมันกลางบ่
เอาหินอีกจะหน่อยได้ คนหาได้
ปากปากมา โอ้มันไงพ่อเดี๋ยวเขาอีก เดี๋ยวมันน้อยนึง เล็กอันตัวข้อเป็นตัวสามหมุนเนื้อน่ะ
ฮะ
มันเฮ็ดยาก มันมันมัน
ปลายมันมัดจุ่มกันไว้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่างเสา ว่างศิลาเลือกก่อน
เฮ้ยไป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 กีฬาเลือกอยู่
ว่างศิลาเลือกอยู่แป๊บเดียว
กีฬาเลือกคนแป๊บเดียว
ขอแต่เงินล้านกำลังสั่งนี่ เออ
กีฬาเลือกอยู่
ได้ผู้ยาอยู่นี่ว่างก่อน
กีฬาเลือกดิ เลือกบ่ดาวเรื่องมาตัวละด้วยก่อนเฮา มือผมนี่เห็นงาน ว่า
นี่แหละ
ว่าอะไรนี่ทางง่ายนี่
ทีเดียวเดียวเลย
โอ้ยบอกพอข้านรับอย่าต้องใช้ชุบเล็กเขาเชียมถึงดูเลยบ่มีปีงมานี่
เออ
ฮะ
แมน แมน
บ่สารสารอันยาสอนผู้
ผู้ชม
ผู้สม
แมน
อืมอืม
เดี๋ยวเพิ่นก็ห้อยต่ออยู่ ที่มึงพ่อว่าสิ
นั่น เออครับ
แน่นอนแน่นอนคน
ไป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 งานจบพอแล้วได้กับคุณพอแล้วไปสององไปเลยไปนี่ กูจะดอกไปเลย ไปไปยูทูบไป yes นักสู้
<laughs>
จะลงเด้อตอนนี้สู้จะลงเด้อ
ลงคือเก่า
ไงเตี้ย
หันพี่น้องหันพี่น้อง
หลังสันนี่หลักแสนต้นๆนี่นี่
<laughs> บ่
ประมาณถอย บ่ถอยกะลีก
เอานี่นี่ก็คือเป็นการไทยทำในการเหตุงานซื่อๆนะครับเด้อ
ไทยเอา
ได้เอา
พอ
นี่ครับ
น้ำมาใส่
พอต้องเสียไทยไทยเอาน้องแล้วไทยอายแล้วอายแล้วนั่นไม่เด้อ
เอาคือว่าเราคือว่าใส่น้ำ
ฮะ
เราคือว่าใส่น้ำ
อายเพิ่นมาเบิ่ง
ใส่บ่ใส่ได้บ่
<laughs> ครับ
นี่แหละครับอายเพิ่นว่า
เอา เดี๋ยวนะ
นี่นะครับคือการทำงานในมือนี้ของหลวงปู่นะครับ กับ พระในวัดนะครับเนาะและก็ ผู้ อยากร่วมบุญร่วมเฮ็ดร่วมสร้างน้ำกันนะครับ อยู่ทาง วัดป่าโนนจำปานะครับ คือจะได้ ยกเสา หอประทับปู หอประทับญานะครับเนาะปู่สมย่าสอนนะครับ อันนี้ทางด้านนี้ก็กำลังมัดเล็กกันนะครับ มือนี้กำลังทำงานกัน นะครับ
ถึง
เอาผู้หนึ่งว่ามันยืนเบิ้งซื่อๆตี
โอ้ยหัวจะสิบ่เห็น
นั่นน่ะ เห็นบ่มันบ่
ตี
นั่นเด้อันนั้นบ่ได้กัน
นี่นะครับ
มันบ่ถึงมาพี่
โอ้เอาเอาเอาอันสันมาต่อได้ สันมาต่อได้ครับ
ต่ออะไร อันนี้ต่อบ่ได้ดิ
ต่อได้ต่อได้เอา จะได้ออกไปทางด้านนอกกันแล้วนะครับ ซึ่งทางด้านนี้พ่อตาเอกเป็นผู้คุมงานนะครับ ควบคุมงานนะครับ
แล้วรับนี่แล้วไปรับสามหมื่น กว่าสาพร้อมนี่
โอ้ พ่อตาเอกกำลังควบคุมงานนะครับ อยู่ อยู่ทางวัดป่าโนนจำปานะครับ เอาสำหรับ คลิปนี้ก็คงจะขอยุติการไทยทำไปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ
มึงผัวเมียกูกันด่ากันเสีย
ก็ ไทยทำ
เอาผัวเมีย
ในการ เฮ็ดหอประทับ ปูสมญาสอนนะครับ ก็ หลวงปู่เพิ่นก็ว่าอยากเทเสาเทนั่นไว้ปรับพื้นที่ไว้นะครับ ซึ่งมื้อนี้ก็ได้ลงมือแล้วนะครับเนาะ ได้ลงมือทำแล้วนะครับ ซึ่งโดยการนำของหลวงปู่คำตา และก็หลวงปู่น้อยนะครับพูดนะ ทั้งหลวงปู่น้อยเพิ่นก็กำลังเล็งมือนะครับ เพิ่นก็ว่าอยาก ให้มีผู้ มารวมเฮ็ดร่วมสร้างน้ำเมื่อสันครับมีบ่น้อผู้ใดมีจิตใจใส่ศรัทธาจากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับ หลวงปู่คำตัวคำตาบ่น้อครับเนาะ กับหลวงปู่น้อยนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ คงจะ ขอยุติการไทยทำไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้เข้าไปเบิ่งทางนั้นในว่าเพิ่นจะพากันเฮ็ดจังใดแน่ หรือว่าจะได้ไปหาคลิปเด็ดๆข่าวสารดีๆ ทางอื่นนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับผม